เสียงคนเขียดอ่าง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครู Wanalee นะคะ ในวิชาดนตรีค่ะ คุณครูจะพาพวกเราทุกคนนะคะ ไปเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ เรื่องเครื่องดนตรีไทย และวันนี้ที่คุณครูหยิบเครื่องดนตรีไทยขึ้นมานะคะ ก็จะหยิบมาแค่1เครื่องเท่านั้นนะคะ ก็คือขลุ่ยไทยนั่นเองค่ะ นักเรียนหลายคนอาจจะรู้จักขลุ่ยไทยแล้วนะคะ แต่นักเรียนรู้หรือไม่คะว่าขลุ่ยไทยมีกี่ชนิดและอะไรบ้าง ติ๊กตอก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 ถ้านักเรียนไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราไปรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ขลุ่ยไทยนะคะมีทั้งหมด 7 ชนิดนะคะ ชนิดที่ 1 ได้แก่ขลุ่ยหลิบนะคะ 2 ขลุ่ยเพียงอ 3 ขลุ่ยอู้ 4 ขลุ่ยเคียงอ 5 ขลุ่ยรองอ 6 ขลุ่ยออแกน และ 7 ขลุ่ยนกค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าขลุ่ยไทยมีกี่ชนิดอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดของแต่ละขลุ่ยกันเลยนะคะ ขลุ่ยหลิบนะคะ ขลุ่ยหลิบหรือขลุ่ยหลีกนะคะ เป็นขลุ่ยที่มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาขลุ่ยไทยนะคะ มีความยาวประมาณ 25 เซนเท่านั้นค่ะ นิยมใช้เป่าในวงมโหรีเครื่องคู่ เครื่องใหญ่ และวงเครื่องสายเครื่องคู่ โดยเป็นเครื่องนำในวงเช่นเดียวกับระนาด หรือซอด้วง นอกจากนี้ยังใช้ในวงเครื่องสายปี่ชวา โดยบรรเลงเป็นพวกหลังเช่นเดียวกับซออู้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าขลุ่ยหลิบมีขนาดประมาณไหนนะคะ ให้นักเรียนเอาไม้บรรทัดยาว 30 เซนติเมตรมาวางไว้ข้างหน้านะคะ และนักเรียนก็ลองหาไม้หรือหาอะไรที่ยาวๆนะคะ มาวัดขนาดว่าความยาวของขลุ่ยประมาณ 25 เซนติเมตรเนี่ยขนาดไหนนะคะ และนี่ก็คือรูปของขลุ่ยหลิบนะคะ ขลุ่ยหลิบจะนิยมเล่นในวงมโหรีนะคะ คุณครูก็หยิบตัวอย่างของวงมโหรีเครื่องคู่มาให้พวกเราได้ดูนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่าข้างๆทั้งสองข้างนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือคนเป่าขลุ่ย คนที่หนึ่งเนี่ยจะเรียกว่าขลุ่ยเพียงอ ส่วนคนที่นั่งอยู่ฝั่งนี้เนี่ยคนที่สองนะคะ จะเรียกว่าขลุ่ยหลิบนะคะ อันดับต่อไปนะคะขลุ่ยเพียงอ ขลุ่ยเพียงอเป็นขลุ่ยที่นิยมเล่นกันโดยทั่วไปนะคะนิยมนำมาใช้เป่ามากที่สุดนะคะมีความยาวประมาณ 45 เซนติเมตร โดยส่วนใหญ่นะคะใช้เป่าในวงมโหรีวงเครื่องสายและวงปี่พาทย์ทั่วไปนะคะโดยบรรเลงเป็นพวกหลังเช่นเดียวกับซออู้และฆ้องวงใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นรูปของขลุ่ยเพียงอนะคะที่คุณครูนำมาให้พวกเราดู หลายคนจะสังเกตและก็สงสัยว่าครูคะทำไมขลุ่ยทั้งสามเรานี่สีไม่เหมือนกันสีไม่เหมือนกันนะคะเนื่องจากวัสดุที่ใช้ทำจากวัสดุคนละอย่างกันนะคะ เช่นสีขาว ที่พวกเราเห็นนะคะใช้ทำจากท่อ PVC นะคะแล้วก็สีออกน้ำตาลจะใช้ไม้ขนุนหรือไม้ลวกที่เขาใช้ทำขลุ่ยนะคะและสีดำจะใช้ไม้ชิงชันนะคะซึ่งคุณภาพของเสียงและราคาของมันก็จะแตกต่างกันไปตามวัสดุที่ผลิตขึ้นมานะคะ ขลุ่ยเพียงอนะคะจะนิยมเล่นในวงทั่วไปนะคะรวมถึงวงดนตรีสากลหรือ contemporary ด้วยนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่าคนที่นั่งเป่านี่อยู่คือเป่าขลุ่ยเพียงอนะคะ ต่อมาขลุ่ยอู้ได้ยินชื่อว่าขลุ่ยอู้ขลุ่ยขี้เกียจหรือเปล่าคะไม่ใช่นะคะนักเรียนขลุ่ยอู้เนี่ยเป็นขลุ่ยที่มีขนาดใหญ่และมีความยาวนะคะประมาณ60เซนติเมตรเลย หลายคนสงสัยว่า60เซนติเมตรจะมีขนาดไหนก็เท่ากับ2ไม้บรรทัดยาวเลยค่ะเพราะว่าไม้บรรทัด1ไม้บรรทัดจะมีความยาว30เซนติเมตรใช่ไหมคะเอาไม้บรรทัด2อันต่อกันก็จะได้ความยาวของขลุ่ยอู้แล้วล่ะค่ะ นิยมใช้เป็นเครื่องดนตรีในวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะคะแต่ในปัจจุบันไม่ค่อยได้ใช้เนื่องจากหาคนที่มีความชำนาญในการเป่าได้ยากนะคะ ขลุ่ยอู้นะคะคล้ายๆกับขลุ่ยเพียงอเลยแต่มีขนาดใหญ่กว่าและก็ใหญ่ที่สุดนะคะจะเล่นในวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยในวงนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยมีโอกาสในการใช้แสดงนะคะวงนี้จึงค่อยๆหายไปนะคะ ลำดับต่อไปนะคะคือขลุ่ยเคียงอนะคะ ขลุ่ยเคียงอหรือขลุ่ยกวดนะคะมีขนาดใหญ่กว่าขลุ่ยหลิบแต่เล็กกว่าขลุ่ยเพียงอมีความยาวประมาณเพียง40เซนติเมตรเท่านั้นเองค่ะความกว้างประมาณ 2.2 เซนติเมตรระดับเสียงสูงกว่าขลุ่ยเพียงอ1เสียงแต่ในปัจจุบันไม่ค่อยนิยมเล่นกันมากนักนะคะทำให้ขลุ่ยเคียงอนะคะไม่ค่อยเป็นที่นิยมในหมู่ขลุ่ยนะคะ เห็นไหมคะว่ารูปของขลุ่ยเคียงอจะมีลักษณะใกล้เคียงกันกับขลุ่ยอู้และขลุ่ยเพียงอเลยนะคะแต่ต่างกันที่ขนาดและเสียงค่ะ อันดับต่อไปนะคะ ขลุ่ยรองอ เป็นขลุ่ยที่มีขนาดใหญ่กว่าขลุ่ยเพียงอ และมีระดับเสียงต่ำกว่า1เสียงนะคะ อาจจะใช้ในวงมโหรีแทนขลุ่ยเพียงอในกรณีที่ต้องการเสียงต่ำจริงๆนะคะ อันดับต่อไปนะคะ อันดับที่6คือขลุ่ยออร์แกนนะคะ ขลุ่ยออร์แกนนะคะ เกิดขึ้นเนื่องจากในระยะหลังวงเครื่องสายได้นำเอาเครื่องดนตรีตะวันตกเข้ามาร่วมเล่นด้วยนะคะ ซึ่งเรียกว่าวงเครื่องสายผสม เช่น ผสมกับเปียโนหรือออร์แกนนะคะ เป็นต้น ความจริงนะคะ ขลุ่ยออร์แกนเนี่ยยังมีการผสมมากกว่าที่ครูกล่าวมาข้างต้นนะคะ อาจจะมีการผสมกับกีตาร์หรือแม้แต่วง contemporary ที่มีเครื่องเป่าและก็เครื่องสีของเครื่องดนตรีตะวันตกร่วมอยู่ด้วยนะคะ รูปของขลุ่ยออร์แกนนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆกับ ขลุ่ยรีคอร์เดอร์หรือขลุ่ยสากลที่ใครหลายคนรู้จักนะคะ รูปตัวอย่างวงที่คุณครูเอามาให้ดูก็จะเป็นวงการเล่นผสมเครื่องสายนะคะ กับ ขลุ่ยแล้วก็จะมีเปียโนอยู่นะคะ เห็นในรูปใช่ไหมคะ จะมีเปียโน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องดนตรีตะวันตก ตรงนี้เป็นไวโอลินนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเป่านะคะ แล้วก็เครื่องสีที่เล่นรวมกันอยู่ในวงนะคะ จึงเรียกได้ว่าเป็นที่มาของการเกิดขลุ่ยออร์แกนนะคะ อันดับต่อไป อันดับที่7นะคะ ขลุ่ยนกนะคะ หลายคนคิดว่าขลุ่ยนกเป็นยังไง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก บางคนพอบอกชื่อขลุ่ยนกจะต้องนึกว่าขลุ่ยมีรูปร่างเหมือนนกแน่เลย ไม่ใช่นะคะ ขลุ่ยชนิดนี้เนี่ย ใช้เป่าเป็นเพลงไม่ได้ เพราะมีเสียงไม่ครบเสียงดนตรีนะคะ จึงใช้เป่าเป็นเสียงนกประกอบเพลงที่มีเสียงนก เช่น เพลงตับนก เพลงแม่ศรีทรงเครื่อง เป็นต้นนะคะ เพราะว่าขลุ่ยนกเนี่ยจะใช้ เป่าแล้วเกิดเสียงที่เป็นเสียงนกจริงๆนะคะ ซึ่งจะมีขลุ่ยแยกย่อยขึ้นมาได้อีกก็คือมีขลุ่ยพรดกนะคะ ขลุ่ยโฮกป๊ก ขลุ่ยนกแก้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าขลุ่ยพรดกนะคะ อันนี้คือขลุ่ยโฮกป๊กนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ คุณครูจะนำเสียงขลุ่ยของแต่ละชนิดมาให้นักเรียนได้ฟังนะคะ ว่าขลุ่ยแต่ละชนิดเนี่ยมีเสียงแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ คุณครูมีคำถามมาให้นักเรียนชวนคิด 2 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ขลุ่ยที่คุณครูให้นักเรียนนำมาเรียนด้วยทุกครั้งคือขลุ่ยอะไร ข้อ 2 เพลงประกอบวิดีโอการสอนคลิปนี้คือเพลงอะไร และใช้เครื่องดนตรีใดบรรเลงเป็นหลักนะคะ ถ้านักเรียนทราบคำตอบแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำคำตอบไปเขียนลงในสมุดวิชาดนตรีนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้นำไปเก็บเป็นคะแนนเก็บส่วนหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเรื่องและก็เกร็ดสาระความรู้เกี่ยวกับวิชาดนตรีนะคะ มาฝากเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เชิญคุณเชียร์ตาม